สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ มาพบกับสาวกฐินริมรั้วร้อนหัวแซวผู้บ่าวอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ ว่าสิมาสอนเรื่องการเปลี่ยนเบอร์โทรในไลน์นะคะ เปลี่ยนยังไงเนาะ ไม่ให้มิจฉาชีพมันแอดไลน์มาหาเราได้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ไลน์นะคะ เข้าไปที่ไลน์เลยนะ เขากดตรงคำว่าหน้าแรกนะคะ กดตรงคำว่าหน้าแรกเสร็จปุ๊บนะคะ ให้ไปตรงที่ฟันเฟืองนะทุกคนนะ ไปตรงที่ฟันเฟืองเสร็จปุ๊บ มาที่บัญชีค่ะ นี่นะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้หนูยังไม่ได้ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะ ก็ลงเลยนะคะ หนูจะลงให้ดูนะ ข้อความมาแล้ว 2477 ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครจะเปลี่ยนอีเมลก็เปลี่ยนได้นะจ๊ะ เปลี่ยนรหัสผ่านก็เปลี่ยนได้นะ ทุกคนนะ แค่นี้พวกมิจฉาชีพมันก็ไม่สามารถแอดไลน์เรามาได้แล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถแอดไลน์มาด่าเราหรือว่าส่งมาข่มขู่เราได้นะคะ เนาะ EP ที่แล้วบอกว่าให้เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนเบอร์ในไลน์ด้วยนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนะ แล้วถ้าให้ทุกคนสบายใจทุกคนก็ไปแจ้งความไว้เลยนะจ๊ะ เนาะ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าจะมีอะไรต่อ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนาะ